เอ็ม เอฟซีลุงพล
ลุงพล
ลุงพลเลย
เดี๋ยวไปเต้นเต่าง่อยให้ดู
สองเลย
ไอสัตว์เลยแค่แค่นั่งกินข้าวอยู่กลางป่าไอ้เหี้ยคนดูเป็นล้านไอสัตว์เอ้ย
กูเป็นลุงอ่ะกูไม่เอา
ไอ้ต่องมึงลองไปกินข้าวอยู่กลางทุ่งนามั่ง
ป่ะทำคลิปป่ะทำคลิปป่ะเดี๋ยวไปนั่งกินข้าว
เอาไหม เอาไหม
ใส่กางเกงบอลใส่เสื้อบอลแล้วนั่งแดกข้าวอยู่อยู่ทุ่งนาได้เออเดี๋ยวกูไปถ่ายให้
ก็แตก
อืม
ใช่
เฮ้ย อุ้ยแหลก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 มากแหลกมากต้นไม้เยอะแหลก
ด้านใหม่เหรอ ด้านใหม่ อ๋อด้านนี้
ไม่ใหม่หรอกโอนี้แหละไอ้เหี้ยด่าน
อุ้ยฟ้าแดงแป๊ดเลยว่ะ
อ๋อด้านนี้ ด่านนี้มันปรับใหม่หมดเลยอ่ะ
โอ้ยตรงนี้กว้างมากเลยอ่ะ
มันปรับทั้งแมปอะ
ใช่เราจะไม่รู้ช่วงเด็ก
เฮ้ยใครวิ่งผ่านตรงนู้นน่ะ
ช่วยลุงพลซ่อมหน่อยนะ
เห็นเงาดำ
เดี๋ยวให้ค่าขนม เฮ้ยท่านั่งก็เปลี่ยนเว้ยตรงเนี้ยดูดิเสียงใครหายใจข้างหลังวะ
อ๋อ เลื่อยเลื่อยหมูเลื่อยหมูเอ็มเลื่อย
ไอ้ใหญ่เหรอ
หย่อยไอ้หย่อยมันมันเห็นที่ไม้มา
อุ้ย
แสดงว่าเจอติดแล้วหนึ่งเครื่องข้างในบ้าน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 ไปในบ้านกันดีกว่า
อุ้ย
มันน่าจะไล่คน
โอ้ยมันปิดบ้านหมดเลย
ก็วนมันดิมันหรือเปล่านะ
เออ
มันมันเหี้ยเราตาย
มันมันอ่ะ
ถ้ามันไม่ทืบสองประตูนะไอ้เหี้ย
อาจจะวนได้ก็ได้นะตรงเนี้ย
เอ๊ะมีบันไดด้วยบันได
ใช่นะ
เออทำไมทำตัวอย่างนี้เนี่ย
เนี่ยกูข้ามหน้าต่างบานนี้ก่อนเลยอ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยว แล้วมันไล่ใครอ่ะ
อ่ะ เห็นมันไปทางบ้านเต่าตรงฝั่งนู้นน่ะเมื่อกี้ แจ็คย้าย มาแน่
มาแล้วอ่ะ
อยู่ไหน
อยู่บ้าน <laughs>
ลุงพลเปิดกล้องเปิดกล้องอยู่ลุงพล
มาแต่งปะ มาแต่งปั่นเครื่องอยู่นะทางซ้ายอ่ะตรงสต็อปเอสาราเล็กอ่ะ สาราสาราแหละ
ได้ ได้ได้ป้าแตนเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป มันไล่ลุง
เฮ้ย เออ
ไอ้นี่มันเลื่อย เลื่อยไปเลยอ่ะมันเลื่อยเลยอ่ะงอนงอน
ถือไม้เปล่าถือไม้มันถือไม้
เออ
เห็น เห็นกูเห็นอยู่เห็นอยู่
ว้าว มาเอาอะไรกูเล่า
เห็นไหมลุงพลคนดังไม่ไล่หรอก
เอ้า ผมไม่อยากทำอะไรลุงพล ทำไมเราเป็นคนอย่างนี้วะ
อื ม
เราเป็นคนอย่างนี้
<laughs>
โอยกิดปะ
ถือไม้ถือไม้เอ้ยมันมาเฮ้ยมันวิ่งมาทางบ้านอ๋อครับ โอเคครับเล่นในบ้านเหรอ
ด่ามาดูโล่งๆนะ
เออ จริง สว่างแปลกว่ะเลยนะ
ก็ตากูจะไหม้อยู่แล้วเนี่ย
เอ๊ะเดี๋ยวตุ๊กตาไหม เฮ้ย
มันไม่เลื่อยกูแล้ว
ไม่เอา
เปิดไปเลย
ไม่เอาไหนเลยวะ
เมื่อไหร่หรอ
มึงเนี่ยมึงเนี่ย
มันไปแขวนตรงสองคนมันไปแขวนตรงสองคนนะใครมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วสองคนนะใครวิ่งอยู่นะใครวิ่งอยู่เจอแน่เจอแน่เจอแน่ใครวิ่งอยู่ เนี่ย
อะไรอะครับผม
เอาว่ะหลงแล้วว่ะ
เดี๋ยวหลง
แล้ว
หลงกูสิ
ลุงพลลุงลุยเดี่ยวลุงพลลุยเดี่ยว
หลงลุงพลแล้วไง หลงความหล่อเหลา
อืม
มากินข้าวหน้าอร่อย
วู้
เห็นลุงพลแล้วหิวข้าวเลยค่ะ อ๋อทืบไม้ว่ะทืบไม้ว่ะ
สองเปิดประตูล็อก
มันจะกระทืบ มันจะกระทืบกูแล้วเนี่ย
ล็อก
ประตูเหรอ
ล็อกล็อกประตูเลยเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อยู่ไหนอ่ะ เอ๊ะ เอ๊ะประตูอยู่หลัง
หลังบ้านสองประตูเลยอ่ะ
เออ
ฝั่ง
เต๋าอ่ะ เออ หุยหุยอ่ะหุยอ่ะ
อยู่หลังบ้านใหญ่หมดเลยนะเออประตูอ่ะ
บ้านใหญ่หมดเลยซ้ายขวา
เดี๋ยว อุ้ยเกือบ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วรอเปิด เอาว่ะโดนไม้ก็โดนเข้าแน่ๆ
เออ
ก็
มาวิ่งมาวิ่งมาตรงบ้านแล้ว
โอเคกำลังวิ่งไป แต่ไม่น่าถึงว่ะเพื่อน บอกลาเลย
มันหาพวกมันมาหาพวกกูอ่ะทำเปิดเลยไหม
เปิดได้ไหมเปิดได้เปิดเลย
ได้มาได้
มันทำอะไรอ่ะ
สอง
มันทำอะไรอ่ะ
สองเปิด
อ่า
ออกกันนะ
รอให้แล้วอ่ะออกได้ไหม
ได้แล้ว
ออกได้ก็แปลก
เฮ้ย
เข้าประตูเลยเหรอ เอาล่ะสู่จังหวะนี้แหละตกไปเลยไป ไป ไป
โอ้
โอ้โห คนแล้วจะอัดกันแล้วไป
ลุงยังแข็งแรงอยู่
เนี่ยไม่ให้ดังได้ไง
โอ้โหกูเลย
<laughs> อะไรวะเนี่ย